แต่ถ้าวางอะไรวางไม่ได้ อย่าลืมดูลูกนะครับ <laughs> ว่าแม่นคาแต่เบิ่งกันเฮือละปล่อยลูกตีลังกาหัวซักจกตากันเด้อ ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้ว พี่น้องที่รักและก็ครับ เรือคู่ชิงชนะเลิศครับ เที่ยวที่ 3 ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้ว ใครอยู่ ใครไป ใครหมู่ ใครจ่า พรหลวงปู่ขาว หรือ ส.ปทุมทอง จะเป็นแชมป์ในปีนี้ ตามมา นะครับ เรือทั้งสองลำ ตี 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 สับ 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 ออกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เข้าสู่ทุ่นที่ 1 ทุ่นที่ 1 หัวเรือทั้งสองลำ คู่คี่ สูสี สูสี ดูดี บี้กันออกมา ใครอยู่ ใครไป ใครอยู่ เริ่มสับ เริ่มตี เริ่มตี พี่น้องบ้านเจื้อง พี่น้องบ้านเจื้อง พี่น้องบ้านแก่งไก่ พี่น้องบ้านสังคม พี่น้องสังคมหมู่ 1 พี่น้องสังคมหมู่ 2 เชียร์กันละวะ ส.ปทุมทอง ส.ปทุมทอง เรือดี เรือเด่น เรือดังจากพี่น้องบ้านสังคม มาแล้วค่ะ เจอกับพรหลวงปู่ขาว พรหลวงปู่ขาว เรือเก่งฉกาจจากพี่น้องบ้านแก่งไก่ ตอนนี้อยู่ร่องน้ำใน ร่องน้ำแดง เจอกับร่องน้ำน้ำเงิน ใครอยู่ ใครไป หัวเรือยังเบียด ยังบี้ ยังจี้ ยังสมันเกิล เอาละครับ พี่น้องที่รักนะครับ ที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ ส่งกำลังแรงใจแรงเชียร์ไปยังฝีพายคู่ชิง รอบที่ 3 ที่ 3 ใครเหลื่อม ใครนำ และปัน ปะเลียง ส.ปทุมทอง ปะเลียง ส.ปทุมทอง ปะเลียง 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 หลวงปู่ขาว เริ่มสับ หลวงปู่ขาว เริ่มสับ หลวงปู่ขาว เริ่มสับ เริ่มสับ ส.ปทุมทอง ส.ปทุมทอง บี้มา หลวงปู่ขาว สับแล้ว สับแล้ว หลวงปู่ขาว สับแล้ว ส.ปทุมทอง บี้มา บี้มา เหลืออยู่สองลำ สาม สอง หนึ่ง เป๊ะ เข้าเส้นชัย โอ้โห อะไร อะไรจะเกิด มันก็ต้องเกิดครับ จบไปแล้วครับพี่น้อง คู่ชิงชนะเลิศ การแข่งขันเรือ 30 ฝีพาย ชายพายในของอำเภอสังคมครับ เดี๋ยวรอการประกาศผลอย่างเป็นทางการ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ มาชมนะพันแสง มาชมนรสิงห์ 88 มาชมประดู่ มาทั้งหมดนะครับ ทั้งทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ และมนุษย์กบ เจอกันพรุ่งนี้แน่นอน
ประตูหัวใจให้เขามานั่งนอนไล่ส่งความใสให้เธอออกไปก่อน ก็ได้ฉันแล้วขอเปิดแอดแลเธอนั่งยืนดูแดดยัน 8 โมง
เลิกกับฉันไปนี่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไป แต่เจอคนไม่สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ ไอ้ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไป ก็ต้องนอนระบมคืนคงดวงใจ
เธอไม่ใส่ใจฉันเลยไม่สน เหมือนคนไม่มีหัวใจ ไม่เกี่ยว ว่าเธอจะรวยหรือจน เราก็คนเหมือนกันเลยเปิดประตูให้เขามานั่งนอน ลองเปิดหัวใจให้เขามาก่อน คิดว่าเขาคงไม่
พี่น้องที่รักและเคารพครับ ผลการแข่งขันเรือคู่ชิงชนะเลิศ เที่ยวที่ 3 เป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างเรือพรหลวงปู่ขาว เรือดี เรือเด่น เรือดังจากพี่น้องบ้านแก้งไก่ พบกับเรือนับสอปทุมทอง เรือเก่ง เรือเด่น เรือฉกาจจากพี่น้องบ้านสังคมหมู่ที่ 2 ผู้ชนะทำเวลาไป 1 นาที 41 วินาที แชมป์ปีนี้ได้แก่เรือพรหลวงปู่ขาว จากพี่น้องบ้านแกงไก่ครับคว้าแชมป์ปีนี้ไป ที่สองครับเป็นเรือจากพี่น้องบ้านสังคมหมู่ที่ 2 สอนประทุมทอง ที่ 3 เป็นเรือจากพี่น้องบ้านเจื้องครับพญาหมีนาวา และลำดับที่ 4 ครับ จากพี่น้องบ้านน้ำไพรนางสาวคีรีวงกต พรุ่งนี้เจอกันครับ เรือชายทั่วไปโอเพนครับ มาชมมาเชียร์เรือเด็ดๆ 30 ฝีพายนับโอเพนทั่วประเทศทั่วโลกครับสำหรับวันนี้ทีมงานไลฟ์สดสังคม ขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการสุทัศน์ใจขานนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโศกกล้านะครับ ที่ท่านได้ดำเนินการในส่วนของการภาคเรือในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนประชาสงเคราะห์ 4 ท่านสัสดีอำเภอสังคม ท่านท้องถิ่นอำเภอสังคมนะครับ แล้วก็ส่วนราชการหน่วยงาน